รถบรรทุกติดหล่ม แมคโครกำลังช่วยรถบรรทุก ป้า แมคโครคันใหม่มา
มาอีกแล้วเหรอ
พาไปดูเร็ว
ไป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 
ไปเร็วเร็วเร็วแมคโครมาแมคโครมาแมคโครมา
อย่าลืมร่มอย่าลืมร่มคุณแม่ โอ้โห
อุ้ยตาโคมา
เอาอีกแล้วเหรอ
โคคันมาเริ่มเลยแมคโคร้
โอ อยู่นู่นน่ะ
อุ้ยมันยกแล้วมันยกแล้วมันยกแขน
โอ้ทาบดูลูก
มันเตรียมจะลงเอ้ยมันลงแล้วลูกไปเร็วไปดูกันไปดูใกล้ๆกัน
ดูครับเพื่อนๆ เป็นไงแมคโคร Komatsu ตอนนี้กำลังลงแล้ว กำลังก่อสร้างกันอย่างหนักเลยครับ ลงแล้วครับ โอ้โห อันนี้เป็นคันใหม่นะที่เพิ่งมานะครับ โหทับทับที่การ์ดอีกแล้วทับทับ ขึ้นแล้วลงมาแบบรวดเร็วทันใจมากเลย นะครับ ว้าวโอ้โห อย่างไวครับคันนี้ ไปแล้วไปหาที่จอดหลบร่มแล้วครับ โอ้ทับทับลงทุนขนาดนี้เลยเหรอลูก
กางร่มดูแมคโคร
โอ้โห นู่นครับ
แมคโครมันลงมาแล้ว
เนี่ยทับทับ ทับทับ ไหวไหมเนี่ยโอ้โห อะไรกัน
เขาบอกป้าว่าเมื่อกี้ ทำฟิวเจอร์บอร์ดหล่นให้ป้าเก็บให้หน่อย
เห็นไหมครับตอนนี้กำลัง รถเทรลเลอร์กำลังถอยออกไปแล้วรถที่บรรทุก แมคโครมานะครับ ตอนนี้กำลังเร่งก่อสร้างกันน่าดูเลยครับ นะครับไปแล้วครับโอ้โหนี่มันกี่ล้อกันเนี่ย โอ้ เท่ระเบิดเลย ไปแล้ว อันนี้เขาก็มาส่งนี่นะครับรถแมคโครเดี๋ยวเขากำลังจะกลับไปแล้วล่ะ เดี๋ยวมาถ่ายแมคโครทำงานให้ดูกันอีกทีนะครับ Komatsu นี่ อันนี้เรายังไม่เห็นทำงานนะเพราะว่าที่มามันจะเป็นยี่ห้ออื่นใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้มาดู Komatsu ทำงานกันนะครับ ไปแล้ว อันนี้ก็ปั้นจั่นกำลังต่อกันใหญ่เลยครับ เสียงดังทั้งวันแล้วครับ
แมคโครติดหล่มค่ะ เอ้ย รถบรรทุกติดหล่ม แมคโครกำลังช่วยรถบรรทุกติดหล่มอยู่ จะสำเร็จไหม ดึงไม่ไปเลยค่ะ ขยับแล้วขยับแล้ว โอ้ยขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว แต่ยังติดอยู่นะคะ ไปแล้วไปแล้ว จะหลุดไหม เอาช่วยกันค่ะช่วยกันช่วยกัน ยังไม่หลุดค่ะยังไม่หลุด โอ้โห ดันจนเอียงแล้วยังไม่หลุดเลย จะไปได้ไหมเนี่ย ฝนมันตกค่ะ ดินมันก็เลยจะเป็นเละๆ แล้วพอรถบรรทุกมันหนักมันก็เลยจะติดหล่ม เห็นปะ ต้องเลย แมคโครก็เลยต้องมาช่วย โอ้ดู แมคโครปัดพ่วงไปทางนู้นเลยค่ะ เห็นไหม ดึงหัวมา ดึงหัวมา ปัดพ่วงขึ้นถนนไปแล้ว เหลือหัวยังติดอยู่ที่ดิน หลุดไหม จะหลุดไหม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอ๊ หลุดแล้ว ตอนนี้ รถพ่วงก็เป็นอิสระแล้ว เอ๊ ตบมือให้แมคโครค่ะ เอ๊ เรียบร้อย แมคโครก็ต้องกลับมาเกลี่ยถนน ให้เข้าที่ก่อนนะคะ แน่ๆหันหน้ามาแล้ว เป็นไง กลับเข้าพักแล้วค่ะ บ๊ายบาย